โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนชนะคะก็ได้ออกประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ฉบับที่ ห้าสิบหก ค่ะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาคาดการณ์สภาพอากาศฝนว่าจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมนี้นะคะก็ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งจำเป็นที่ยังต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากแล้วก็น้ำท่วมขังในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้กันอยู่ค่ะ พร้อมทั้งพร้อมทั้งต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาด้วยนะคะรวมทั้งเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีแนวโน้มปริมาตรน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการกักเก็บน้ำสูงสุดอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงน้ำล้นกระทบพื้นที่ด้านท้ายน้ำโดยเฉพาะทางเขื่อนบางลางก็ให้พิจารณาบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมไม่ให้เกิดผลกระทบหรือว่าไปเกิดผลกระทบให้น้อยที่สุดบริเวณท้ายเขื่อนกันด้วยนะคะ